สวัสดีชาวธาตุดินค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินในส่วนของวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้โปรดรู้ไว้นะคะ ว่าช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทย แต่ใดๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เนาะในส่วนนี้สำหรับชาวธาตุดินค่ะ คือผู้ที่เกิดในส่วนของลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะคะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วย สามารถติดตามโบได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เองก็ดีใน TikTok เองก็ดีหรือในช่องทางนี้เองก็ดีนะคะ เข้าไปให้กำลังใจได้สนับสนุนและ support กันได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำคัญเลยนะคะ ต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ก่อนว่าในการอ่านดวงของโบค่ะ ในการอ่านดวงอ่านหน้าไพ่นะ มันเป็นดวงรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีและคำแนะนำที่ดีๆไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะคะ ตัวโบเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์เนาะก็เป็นผู้สื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่ค่ะ อาจจะมีภาษาที่ไม่ได้สละสลวยมากนักต้องขออภัยมาณที่นี้กันไว้ด้วยนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอไว้ด้วยและคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอค่ะ เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปค่ะ มาดูกันหน่อยนะคะ ในส่วนนี้เนาะเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนค่ะ และจะไปที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจน และสุดท้ายเลยคือสถานะของคนมีคู่ค่ะ คนโสดค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ขอเช็คพลังงานของคนโสดชาวธาตุดินหน่อยค่ะ พฤษภกันมังกรธาตุดินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นจัสติสเป็น10ไม้เท้า เป็น2เหรียญนะคะ แล้วก็เป็น8ไม้เท้า หลายๆคนนะคะ โบเห็นในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองค่อนข้างที่จะ ชัดเจนกับตัวเองค่ะว่าช่วงระยะนี้อาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นหลักเลย เพราะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรเวลาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้ใครมากนักนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตเราช่วงระยะนี้นะคะ เราอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเดินทางนะคะ การให้ความสำคัญกับตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ ชัดเจนค่ะว่าตัวเองมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการงานและการสร้างอนาคต หลายๆคนในที่นี้กำลังรอคอยการกลับมาของคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆหรืออาจจะหมายความว่าตัวเราอาจจะเป็นคนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งและพยายามหยุดอยู่ที่เดิม พยายามยืนอยู่ที่เดิม พยายามรออยู่ที่เดิม เพื่อที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งส่งสัญญาณกลับมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในช่วงของครึ่งเดือนแรกของธันวาคมกันหน่อยนะคะ ว่าคนโสดชาวธาตุดินเป็นอย่างไร ย้ำนะคะ ชาวธาตุดินคลิปนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดึงดูดคำแนะนำที่ดีๆ แล้วก็ข้อความที่ดีๆไปนะอ่ะสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของคนโสดนะไพ่แอบเห็นในลักษณะที่ว่ามันจะมีการได้เวียนกลับมาเริ่มต้นใหม่กับใครคนใดคนหนึ่ง คนนี้อาจจะเป็นคนคุยเก่าได้ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆได้ หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกัน เป็นเพื่อนสมัยเรียนได้ หรือเป็นคนไกลที่เคยมีความสัมพันธ์ในลักษณะของระยะไกลจะมีการติดต่อกลับมา แต่ในการติดต่อกลับมานั้น เขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรมากมายนะคะ แต่จะมีสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งให้คุณได้รู้ว่าเขากำลังกลับมา เช่น คุณอาจจะได้รับข่าวนะคะ จากเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวนะ หรือคุณอาจจะมารู้ว่าเขามาส่องมาดูสตอรี่คุณ หรือคุณอาจจะรู้ว่า เฮ้ย คนคนนี้เขากำลัง move มาอยู่แถวๆนี้ แถวๆคุณ หรือมา move ไปอยู่ใกล้ๆตัวคุณที่ทำงานคุณ สถานศึกษาคุณ หรืออะไรใดๆก็ตาม หรือมันมีการเจอกันในลักษณะที่ว่า มีการเดินทางได้เจอกันอะถ้าพูดง่ายๆก็คือมันจะมีการเดินทางแล้วได้เจอกัน หลายๆคนในที่นี้นะคะ มีการเดินทางมาเจอกันในลักษณะของการ meeting การทำงานนะคะ ก็เป็นไปได้ นะคะ จากหน้าไพ่อะมันมี energy ใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ในความใหม่มันก็มีความเก่าด้วยเช่นเดียวกัน เพราะจากหน้าไพ่เนี่ยชัดเจนว่ามันมีเหมือนมีอะไรที่มันเป็นพลังงานใหม่ๆ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการ เข้าสู่โหมดของการที่ตัวเราเองได้เจออะไรใหม่ๆ <laughs> แต่ในความใหม่ในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาในชีวิตเราใหม่ แล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆที่เป็นพวกแบบต่างชาติต่างภาษา ไพ่มันขึ้น The Chariot นะอาจจะเป็นพวกต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเจอกันในลักษณะของการทำงานซะมากกว่า ลักษณะของการที่ได้เดินทางอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ คุณไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณได้ไปเจอเขาได้ทำความรู้จักเขาอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ถามว่ามันคืบหน้าไหม มันก็ไม่ได้คืบหน้าถึงขั้นที่จะต้องเป็นแฟนกัน แต่มันจะมีการที่จะได้ทำความรู้จักกันได้สานความสัมพันธ์กัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นในช่วงของการที่จะได้คอมมิตในช่วงระยะนี้เลย แต่อย่างน้อยๆก็ไม่เหงาอ่ะพูดตรงๆว่าชาวธาตุดินยังไงก็ไม่เหงานะคะ ช่วงต้นเดือนนะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของพลังงานของคนที่เข้ามาจะเป็นยังไงนะเพิ่มเติมเนาะไหนขอดูหน่อยว่าคนที่เข้ามาเขาเป็นยังไงนะ เขามีใครหรือเปล่านะ ขอดูหน่อยนะจ๊ะ ทีนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โอ้ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมราศี มีนพิจิกสิงห์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาอะไรแล้วเคลียร์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาพูดจาอะไรก็เคลียร์นะออกแนวแบบหวานผ่าซากแต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาอาจจะให้คุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก่อนนะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขารู้กัน2คนก่อนนะคะเป็นการทำงานในความสัมพันธ์ในเชิงที่ศึกษากันนั่นแหละนะเขาอาจจะไม่ได้แบบว่า ตั้งใจมาหาคุณจริงๆหรอกแต่ด้วยความที่เขาเห็นคุณแล้วเขาคลิกเขาชอบนะเขารู้สึกว่าตัวของคุณมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ชอบในความเป็นตัวคุณนะคะถ้าพูดตรงๆเลยก็คือมันไม่ได้เป็นในลักษณะของการศึกษากันยาวๆแต่เป็นการที่เจอกันปุ๊บชอบถูกคออะคุยอะไรอย่างเงี้ยกันซะมากกว่าเนาะอันนี้คือพลังงานของคนโสดชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรทีนี้ไหนขอดูคำแนะนำหน่อยดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะทุกคนไม่ได้เจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่ใดๆแนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะไหนขอดูพลังงานของคนโสดหน่อยไพ่อยากจะแนะนำอะไรไพ่ The Moon นะคะคุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบลังเลแหละไม่ชัดเจนคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เขาชอบเราจริงปะ เขาจะไปต่อกับเราปะมันจะมีความลังเล นะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีความลังเลบางคนในที่นี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราหรือเขาอาจจะอยู่ในลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ friendly ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะน่ารักอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคคุณสักเท่าไหร่แต่ความรู้สึกอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกและสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เขาชอบคุณจริงๆแต่ว่าก็อย่าไปหลงระเริงกับคำพูดของเขามากละกันเนาะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ดูใช้คำพูดเป็นนะคะทำให้คุณแบบหวานล้อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะอันนี้คือพลังงานของคนโสดในส่วนของช่วงครึ่งเดือนแรกของธันวาคมนะคะเดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะในส่วนนี้คนคุยไม่ชัดเจนคนโสดสามารถไปฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณคุยกับใครแล้วแบบมันคลิกมันถูกคอหรือมันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะไหนขอดูในส่วนของลักษณะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะของคนคุยนะ ของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะคนคุยไม่ชัดเจนนะคะพลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจสกันเลยทีเดียวมีการตัดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะ โอ้ my god ทำไมไพ่ดีจัง ก่อนหน้านี้ค่ะนะก่อนหน้านี้มันมีในลักษณะของความที่ตัวของคุณกับเขามีการแบบตัดสินใจตัดจบความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในลักษณะของ feel เพื่อนไปแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ part ต่อไปมันมีการเริ่มต้นน่ะมันมีการเริ่มต้นในการทำงานในความสัมพันธ์น่ะมันมีการปรับเปลี่ยนโหมดในส่วนของความสัมพันธ์ใหม่หรือบางผู้บางคนโบก็ไม่รู้ว่าเป็นในลักษณะของคนที่เคยเป็นแฟนแล้วก็ตัดจบหรือ move on ไม่ใช่คำว่า move on ดิถ้า move on มันอาจจะ move on เป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าโบเห็นในลักษณะที่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่านะคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าเป็นคนที่อยู่ในข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนดุอ่ะเป็นคนเด็ดขาดอ่ะแล้วแบบว่าเหมือนแบบว่าเขาเด็ดขาดกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขา นะคะ แล้วมันทำให้เกิด chapter ใหม่หรือเกิดการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะด้วยการปรับทำความเข้าใจกันอะไรแบบนี้ทำให้คุณและเขาเอากันออกจากหัวไม่ได้ด้วยในที่นี้มีความต่างค่ะต่างอะไรต่างวุฒิภาวะแน่นอนเพราะมันมีไพ่ถึงไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Sun แล้วก็เป็น Strength ขึ้นมันเป็นความต่างที่คุณทั้งคู่พยายามจะปรับพยายามจะเคลียร์พยายามที่จะทำอะไรทุกๆสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวเพราะความต่างเนี่ยมันทำให้คุณกับเขาเอากันออกจากหัวไม่ได้เพราะรู้ว่าความต่างนี้ที่เนี้ยมันเป็นความต่างที่ทำให้คุณและเขามันเกิดความตื่นเต้นในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันก็เลยทำให้แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ move on จากกันได้ยากนะหลายๆคนในที่นี้มันมีการ move on เป็นรูปหัวใจ <laughs> เริ่มต้นใหม่อีกแล้วอะเลิกคุยกลับมาอะเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเลิกคุยแล้วก็กลับมามีความรู้สึกพิเศษอีกแล้วอะไรแบบนี้มันมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะอันนี้คือพลังงานของคนธาตุดินนะทีนี้ไหนขอดูในช่วงวันที่1ถึง15ธันวาคมหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของ ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินหรือชาวส่องชาวธาตุดินเองนะคะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันไว้ด้วยไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่าถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกเอ๊ะใดๆกับหน้าไพ่โบแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของวันที่1ถึง15พฤศจิกายนค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของธันวาคมนะคะในส่วนของพลังงานของความเป็นธาตุดินเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเลยค่ะว่าคุณจะรู้สึกว่าอยากจะให้เวลากับตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะได้ทบทวนกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะในอดีตมันอาจจะมีการ เคลียร์ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์กัน ทำให้คุณมีความรู้สึกกลัวกลัวว่าจะกลับไปสู่โหมดเดิมอีกกลัวว่าจะกลับไปหายไปอีกครั้งหนึ่งกลัวว่าจะได้เลิกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกลัวว่าจะสูญเสียเข้าไปหรือกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์เดิมๆเหตุการณ์เก่าๆนะคะกับคนเดิมๆเกิดขึ้นมันมีการให้อภัยกันและกันมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบว่าระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะคุณมี passion กับเขาตัวของคุณเองเนี่ยถ้าไพ่โปนิดนึงขออนุญาตหาอะไรปิด ในส่วนนี้โบรู้สึกได้ว่าคุณน่ะ <coughs> ชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรคุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยแหละนะทำให้คุณรู้สึกว่า อยากเลือกอะแต่ถามว่าเลือกไหมไม่เลือก ไม่เลือกมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะมีคนเข้ามาแบบให้ความสนใจในตัวคุณหลายๆคนในที่นี้นะคะคุณอาจจะทำงานในลักษณะของงานออนไลน์นะคะหรือเอาตัวเองไปสู่โลกออนไลน์หรือรู้สึกว่าช่วงระยะนี้ตัวของคุณโดดเด่นนะคะมีคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์นะคะมี อะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนนะคะต้องการเนี่ยเช่น คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งพูดแต่งตัวดีบุคลิกดีคือโดดเด่นนะบนโลกออนไลน์ดูหลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นพวก influ นะคะพวก อะไรอะ content creator นะคะเป็น TikToker เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นคนที่ ในโซเชียลมีเดียมีคนติดตามเยอะๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะสายงานคุณอะไรอย่างเงี้ยมีคนเพ่งเล็งคุณชอบคุณนะคะแล้วก็พร้อม support พร้อมสนับสนุนคุณแต่ดูเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เปิดรับใครเลยนะคะคุณไม่ได้เปิดรับใครเลยเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณอะ มี passion กับคนคนหนึ่งหนักมากนะกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดนะกลัวคิดว่าคือพูดตรงๆอะเหมือนคุณอะกลัวว่าคนที่คุณแบบรู้จักหรืออยู่ด้วยอะจะคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ ดูกลัวว่าสถานการณ์เก่าๆมันจะเกิดขึ้นโบไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีการจับผิดคิดลบหึงหวงกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าแล้วมันเลยทำให้คุณแบบ การกลับมาครั้งนี้มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้อง ไม่เป็นที่ ทำให้เขาไม่สบายใจอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้โบไม่รู้ว่าในส่วนนี้ชาวธาตุดินอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณมาก่อนมาหลังหรือตัวคนคนนี้มาก่อนหรือว่ามาหลังหรืออะไรใดๆแต่โบเห็นในลักษณะที่ว่ามันเคยมีการหายไปแล้วกลับมานะคะซึ่งในที่นี้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้โบมองว่า คุณและเขามันอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะที่ มันไม่ใช่แค่ดูใจกันนะแต่มันเป็นการศึกษาพฤติกรรมในชีวิตของกันและกันเพื่อที่จะไปต่อใน part ถัดไปเพราะคุณกับเขามันมีความรักมีความรู้สึกที่มันมี passion ในลักษณะที่ว่ามันจะเป็น the lover ร่วมกันแต่แค่ยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยเธอมีฉันคนเดียวหรือเปล่าหรือ อะไรใดๆเธอมีฉันคนเดียวไหมฉันจำเป็นที่จะต้องมีเธอคนเดียวหรือเปล่าหรือฉันจะต้องมีตัวเลือกอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ในโหมดนี้ในหัวของความเป็นธาตุดินด้วยนะคะทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยว่าทำไมคู่กรณีของคุณมันทำให้คุณแบบ อยู่แบบดูปราบคุณเข้าล่องเข้ารอยได้ขนาดนี้นะคะธาตุดิน <laughs> จริงๆธาตุดินน่ะด้วยความเป็นธาตุดินเนาะพฤษภกันมังกรเป็นคนที่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรยากนะรักใครเรารักเลยนะเพราะความเป็นธาตุดินใช้เวลาในการศึกษาคนพอสมควร ก็ไม่แปลกค่ะที่ทำไม energy ของคุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะคือถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในหมวดของคนโสดอ่ะคุณจะเจ้าชู้คุณจะละลาปาจิงโกะอะไรใดๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณอ่ะมี passion กับคนคนนึงแล้วคุณคิดที่จะไปต่อกับเขาจริงๆอ่ะคุณจะหยุดทุกอย่างเองโดยอัตโนมัติเลยซึ่งตอนนี้เหมือนไพ่มันกำลังบอกในลักษณะนี้ว่าคุณกลัวว่าเขาจะมองคุณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยว่าเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะคู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกราศีมังกรได้นะคะ กันพฤษภกันมังกร มิถุนสิงห์ เมษ มีนกรกฎพิจิก มีความเป็นกุม มิถุน มีนกรกฎพิจิก มังกรพฤษภกัน เมษแล้วก็สิงห์ ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข 1 และเลข 7 เยอะๆ เช่นเกิดวันที่ 1 วันที่ 7 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 27 31 เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้าน ติดเลข 1 แล้วก็เลข 7 เยอะๆ เนาะ แอบอมยิ้ม ถ้าถามว่าเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไง ไพ่ Queen Cups ขึ้นนะคะ Queen ถ้วยขึ้น เขาก็รักคุณแหละนะ ในที่เนี้ยเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อนาคตเขาอาจจะมองภาพอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากมีลูกมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันกับคุณก็เป็นไปได้ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ แต่ในภายใต้ของความรักอิสระ เขาอยากให้คุณ เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของชีวิตของเขาด้วย เพราะว่า มันบอกชัดว่าถ้าถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงอ่ะ เขารักคุณอ่ะ คือมันมีทั้งควีนถ้วยควีนเหรียญ แต่ถ้าถามว่าเขามองคนอื่นบ้างไหม เขาไปมีช้อยอื่นบ้างไหม ก็มอง ก็มีบ้าง แต่คุณยังเป็น number one คุณยังเป็น the best สำหรับเขาอยู่ คือคุณคือที่หนึ่งของเขาอยู่ และเขายังมีความรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ แต่เขายังไม่ได้คิดที่จะผูกมัดคุณ ยังไม่ได้คิดที่จะขอคุณเป็นแฟน ยังไม่ได้คิดที่จะขอให้คุณเข้ามาในชีวิตเขาแบบเต็มรูปแบบ 100% แต่ยังอยากศึกษาคุณไปเรื่อยๆ พอกันกับที่คุณกำลังเคลียร์ตัวเองอยู่นะตอนนี้เนี่ยแหละ นะคะ เขารู้นะว่าคุณกำลังเคลียร์ตัวเองอยู่ และเขาก็กำลังเฝ้ารอเฝ้ามองพฤติกรรมของคุณอยู่ไปควบคู่กับการใช้ชีวิตของเขาเช่นเดียวกัน นะคะแต่ถามว่าเขามีความยุ่งวุ่นวายในชีวิตเข้ามาไหมก็มี มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาไหมก็มีนะ แต่แค่แบบ ยังไม่ได้ไปลงดีเทลกับใคร ยังให้ความสำคัญกับคุณแค่คนเดียวอยู่ พลังงานดีนะ พลังงานดี เพราะฉะนั้นนะ ในส่วนนี้ย้ำนะคะทุกคนดวงในครั้งนี้มันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ มันเป็นดวงรวมนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันไว้ด้วยนะคะ อะไรที่ดีๆก็ดึงดูดไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ก็ถ้าอยากให้เป็นดวงของคุณเองมีความรู้สึกเองแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคู่กรณีของคุณและตัวคุณนะคะ แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านบนนะแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าในการดูเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นที่ 199 นะคะ แล้วก็แบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ 399 นะคะ ถ้าคุณรอคิวไม่ได้แนะนำให้ลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคุยหรือวิดีโอคอลจะอยู่ที่ 599 นะคะ ใช้เวลาในการสนทนาประมาณ 40-50 นาทีนะคะ ไม่จำกัดคำถามเช่นเดียวกันเนาะ ในส่วนนี้จะให้ความเคลียร์ความชัดเจนกว่า สามารถดูได้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนจะไปต่อในความสัมพันธ์และในลักษณะใดนะคะ ก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ ก็เป็นคิดซะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ไหนขอดูหน้าไพ่เพิ่มเติมในลักษณะของคำแนะนำหน่อยค่ะคำแนะนำในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะคำแนะนำของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้น8ดาบเห็นไหมคุณกลัวโบรู้สึกว่าคุณกลัวแบบช่วงนี้เหมือนโดนจับผิดโดนแบบ เหมือนโดนแบบทำตัวไม่ถูกอ่ะไม่รู้จะทำยังไงคุณระมัดระวังการใช้ชีวิตพอสมควร สั้นๆเลยคือแบบเนี่ยนายดาบมีความจับผิดคิดลบหึงหวงอยู่ถ้าสมมุติว่าคุณทำนอกลู่นอกทางปุ๊บมันจะต้องมีการเคลียร์การปรับและทำให้แบบว่ากลับไปสู่โหมดเดิมเอ้ยจับผิดคิดลบหึงหวงและจุกจิกจู้จี้และทะเลาะกันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคุณก็ไม่อยากให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นคุณอยากให้คุณเข้าใจอยากให้เขาเข้าใจคุณแล้วคุณก็พยายามปรับเข้าหาเขาเพราะ Strength อะมันย้ำชัดมากว่าความเป็น Strength อะมันคือการแบบความต่างของคนสองคนที่จะพยายามงัดออกมาให้กันและกันเห็นและพยายามให้กันและกันอะรับในตัวตนของกันและกันได้ มันจะมีคนนึงที่จะแบบว่า ปราบคนนึงให้มันอยู่ได้เพราะว่าอีกคนนึงดื้อมากอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะนะก็เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้มันเป็นในลักษณะนี้เนาะก็ ลองดูอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านดีก็ดึงดูดกันไปนะลองไปปรับไปใช้กันดูนะคะอันนี้ก็คือคำแนะนำสั้นๆผ่านหน้าไพ่เนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมูฟกันไปต่อที่สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในส่วนของความเป็นธาตุดินกันบ้างนะคะราศีพฤษภกันมังกรนะคะขอดูพลังงานของความเป็นธาตุดินหน่อยค่ะ พฤษภกันและมังกร พฤษภกันและมังกร สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในส่วนของคนมีคู่ธาตุดิน ธาตุดินนะคะหลายๆคนเนี่ยโบรู้สึกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วคุณเป็นคู่ที่อยู่ร่วมกันแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะมีในโมเมนต์ของการแบบเหมือนเริ่มต้นจีบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคนนึงนิ่งไปอีกคนนึงดึงกลับเข้ามาจีบกันใหม่พยายามใส่ใจสนใจกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นในโหมดเนี้ยนะ ทีนี้ไหนขอดูสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกหน่อยนะคะวันที่1ถึง15ธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ1ถึง15ธันวาคมดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นะทำความผิดมามันจะมีการขอโทษมีการแบบขอโอกาสมีการพยายามกลับไปทำงานในความสัมพันธ์กันซึ่งในส่วนนี้โบเห็น energy ของธาตุดินหนักมากพวกพฤษภพวกกันแล้วก็พวกมังกรก็พวกคุณนั่นแหละนะ <laughs> โบรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะกำลังรอการ take action จากคู่กรณีอยู่ นะคะรอเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีข้อสรุปนะคะ ในที่นี้หลายๆคนอาจจะมีการขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วกำลังรอคอยคำตอบอยู่ ซึ่งโบบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายไปขอความช่วยเหลือเขาดูเหมือนกับว่าจะยาก ที่จะได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งเขามาขอความช่วยเหลือคุณเรื่องการเงิน ดูเหมือนกับว่าคุณเองก็ละล้าละลังที่จะให้ความช่วยเหลือเขาเพราะอาจจะช่วยเหลือเขามาเยอะแล้ว ช่วยเหลือตัวเขาเองหรือช่วยเหลือครอบครัวเขาเองหรือช่วยเหลือคนรอบตัวเขาเองมาเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ได้เอฟเฟกต์ที่ดีๆกลับมาก็เลยจะไม่ทำแล้ว แบบนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเคสและกรณีของคนที่คุณเพิ่งอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย โบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณจะไปเจอข้อเสียของเขาบางเรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ การเงิน นะคะ หรือการงาน ของเขา มันทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะขึ้นมาว่าสรุปแล้วอะ ฉันควรมีเขาหรือฉันไม่ควรมีเขาดี มันจะเป็นในลักษณะนี้ เพราะความเป็นธาตุดินน่ะ คุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิต คุณไม่ได้อยากได้ toxic ไม่ได้อยากได้ภาระเพิ่ม อยากมีสามีไม่ได้อยากมีลูก หรืออยากมีภรรยาไม่ได้อยากมีลูกนะ มันเป็น feeling แบบนี้เลย อันนี้คือสิ่งที่คุณกำลังที่จะเจอหรือสิ่งที่คุณรู้สึกและคิดนะคะ ณ ตอนนี้ ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยว่าเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนได้นะคะ ราศีมังกรได้ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ กรกฎได้ มิถุนตุลกุมได้นะคะ ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข3เยอะๆ เลข1เยอะๆ เลข0เยอะๆ เช่นเกิดวันที่1 วันที่3 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 30 31 เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข1เลข3เลข0เยอะๆนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนโบต้องบอกแบบนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุดินเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุดินเองก็ดี ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ข้อความในที่นี้มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ แต่อยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็วิเคราะห์ตาม กรณีแรกนะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง รักค่ะ มันเป็นความรัก มันเป็นความผูกพัน มันเป็น passion มันอยากอยู่ด้วย แต่ ลึกๆแล้วคนคนนี้คือ karmic ของคุณ karmic คืออะไรกรรม เป็นคนที่มีศีลเสมอกัน เป็นคนที่มีกรรมเสมอตัว <laughs> ศีลเสมอกัน กรรมเสมอตัวอะไรอย่างเงี้ย รู้ไส้รู้พุงกัน เหมือนแบบก่อนที่จะมาเจอกันมาคบกัน ก็อาจจะมีในลักษณะที่ว่า มันรู้แหละว่ามันก็ไม่ได้ง่ายกว่าที่จะมาเจอกัน ตอนมันจบมันก็เลยยากไงที่จะได้จบกัน หรือต่อให้มันไม่จบกัน มันก็ดูมันมีอะไรที่ในลักษณะที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังพอสมควร ถามว่าช่วงระยะนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในส่วนของความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เขาคิดมันเป็นอย่างไร ไพ่มันบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ย ถ้าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน อันดับแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพ เขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ เซ็กส์ไม่ถึงคุณเลยมีปัญหา อันนี้คือกรณีแรกนะ 2 การเงินไม่ถึงคุณถึงมีปัญหา 3 เขามีความสัมพันธ์ลับ ที่ไม่ได้บอกคุณ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองเนี่ย อาจมองในมุมที่ว่าคุณรู้แล้วคุณไม่พูดหรือเปล่า แล้วคุณพยายามเอาตัวออกห่างหรือเปล่า เหมือนเขาพยายามวิ่งไล่ตามคุณและพยายามรอ take action บางสิ่งบางอย่างจากคุณ การเงินมีปัญหาเพราะอะไร เพราะมีบุคคลที่3หรือเปล่า บุคคลที่3ในลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่ในลักษณะของกิ๊กชู้หรืออะไรก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นคนนอก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่ที่พยายามทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องของการใช้ชีวิตระหว่างคุณกับเขา เขาอึดอัดนะคะ เขาอึดอัดที่จะทำงานในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง รอเวลาให้คุณเหมือนเดิมค่ะ เพราะยังมีความรักความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณอยู่ แต่ก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะ ไม่ได้เป็นในลักษณะของความสุขให้กันแล้ว เพราะไพ่มันไม่มีไพ่ความรักขึ้นเลยอันนี้ต้องบอกตามตรง นะคะ เหมือนเขาพยายามจีบคุณแหละก่อนหน้านี้ พยายามจีบพยายามทำเหมือนวันแรกที่รู้จักกัน แต่ว่า ด้วย energy ของคุณอะ มันไม่ได้แล้ว แค่นั้นเองเนาะ ก็โบไม่รู้ว่ามันตรงหรือไม่ตรงกับใครนะคะ เพราะมันเป็นดวงรวมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่ามันเจอสถานการณ์พวกนี้อยู่หรือเปล่านะก็ลองมาเล่าให้กันฟังได้ไหนขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ย้ำนะคะว่ามันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เป็นดวงของคุณเองแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีของคุณค่ะ เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะ สามารถรู้ได้เนาะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหน และจะไปอย่างไรในความสัมพันธ์ต่อไป แล้วเขามีอะไรที่มันเป็นความลับไหมคุณกับเขาจะต้องอะไรใดๆนะอยากได้คำแนะนำที่ดีผ่านหน้าไพ่ก็แนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมานะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คนคนนี้ยังมี passion กับคุณอยู่นะคะ คู่กรณีของคุณนะ ยังมองว่าคุณคือความโชคดีในชีวิตของเขาอยู่ เขารอเวลาให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เขารอเวลาให้คุณกับเขากลับมาเป็นคนรักกันนะ กลับมาให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันเหมือนเดิม แต่ในลักษณะนี้เหมือนเขากำลังพยายามนะคะ ปรับตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถให้โอกาสคนคนนี้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกลับไปเพื่อจะไปเจอโมเมนต์เดิมๆหรือโหมดเดิมๆ แต่ไพ่มันกำลังบอกว่าตามสถานการณ์นะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ การใช้ชีวิตหรือการพูดคุยหรือการสนทนาหรืออะไรใดๆก็ตามตามสถานการณ์นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองแบบไปผูกติดหรือยึดติดกับความสัมพันธ์นี้มากเกินไป นะคะ ก็ใช้ชีวิตถ้ามันมีความสุขคุณก็อยู่กับความสุข ถ้ามันทุกข์มากกว่าสุข คุณก็แค่ค่อยๆถอยออกมา แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเองนะ อันนี้คือคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับชาวธาตุดินเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังในคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณการติดตามและการ support ทุกช่องทางเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ